ทุกคนนี่ตะกร้าที่สามเดินแกเอ้ยนี่ตะกร้าที่สาม ไป ไปกันต่อ นี่นี่นี่เฮ้ยเดี๋ยวนู่นนู่นทุกคนทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน่อยก่อนเดี๋ยวเอาหน่อยก่อน ปื๊ดมา นี่นี่มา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  ปื๊ดมา เฮ้ย อยู่ใส่ก่อนเดี๋ยวนะ เดินไปเลยก่อนคอยคิดว่าตรงนี้อีก โอ้ทุกคนดอกยังใหญ่เลยดอกยังใหญ่เลย ปึ๊ดมา โอ้ยจ้ะ โอ้ เต็มตาหน่อยอีกแล้วอะ ตาใหญ่ก็สิเต็มเหรอ ตาหน่อยก็สิเต็มอีกแล้วตี ปื๊ดว่ะ ทุกคน อันนี้อีกอันนี้อีก โอ้ ปื๊ดยังไม่ได้มองหาดีๆเลยแกเอ้ยดูนี่โอ้ ปื๊ดว่ะ ดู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  อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์ดูแกเอ้ยมันเห็นจริงๆมันเห็นจริงๆแกโอ้ว่ะ นี่แหละนะเขาว่า วันพระ เฮ็ดออกหลาย วันนี้วันพระจ้า ปื๊ดเกือบเต็มตะกร้าทุกคน
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
ปื๊ดเต็มตะกร้าโอ้โหทุกคนอันนี้ดอกยังไงเลยปื๊ดปื๊ดว่ะเฮ้ย โอ้กางเกงกันสิตดออก ปื๊ดว่ะ ว่าเดี๋ยวเบิ้งว่าเดี๋ยวเบิ้งเฮ็ดละเอียดได้นี่ตรงนี้นี่ ปื๊ดทุกคน อุ้ยบ่ได้หอดลาบ เต็มตาอีหลีอุ้ยนี่อีกอันนี้อีก โอ้ โอ้ นี่อีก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 โอ้ปื๊ดว่ะ คลิปนี้ เก็บกระเบื้องเด้นี่เก็บกระเบื้องเฮ็ดเด้นี่ ดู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  ตรงนี้อีกแกเอ้ยนี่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  ปื๊ด โอ้ย หลายเทละแกเอ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่อันนี้กำลังออกเอาไว้ก่อน เราเก็บแต่อันที่พอกินกินได้มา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 ปื๊ดต่อโอ้ยใส่เสื้อก่อนเด้อใส่เสื้อก่อน <laughs> ตะกายยุปุ่นตะกายยุปุ่น ไม่คิดเมื่อกี้เดินมาหาตากล้องไม่คิดว่ามันจะมีโอ้แกดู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 ถ่ายรูปไว้นะถ่ายรูปไว้นี่ถ่ายรูปกู กอดเป็นจุ่มจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ปื๊ดว่ะ หมานหมานหมานมือนี่หมาน ยิงยิงหมานยิงยิงวันนี้น่ะตะกาหน่อยฉันหมานสามตะกาเลยเจ้ย ตากล้องไม่ได้หา ตากล้องก็ช่วยกันหานี่แหละเออจะว่าตากล้องไม่หาไม่ได้ตากล้องช่วยกันหาอยู่ นี่ โอ้ มองดูดีๆกันนะ
ครับ
เปิดลงอุ้ยดอกนี่ดอกนี่เผลอไปได้ไง เปิดแก หาอย่างสนุกแต่แบบนี้น่ะหาได้ทั้งวันน่ะไม่เหนื่อยน่ะ ไปแก ตอนหานี่สนุกเอง แต่ว่าตอนล่างนี่จะทำยังไงดี นี่มาตรงนี้อีกเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนได้แกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 มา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  นี่นี่นี่ ปืด ทุกคน ทุกคนบัง อันนั้นก็แม่นอันนั้นก็แม่นโอ้ เจ้ย มามามา คือจะออกจากป่านี้ได้แกเอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้ นี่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  เปิดว่ะนั่นอีกนั่นอีกนั่นอีกกู หลาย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  มัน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  มันคักมึงนี่ คลิปนี้ คลิปเดียว เต็มตา ฮึ ยังมีอีกโอ้ ทุกคน เปิดว่ะเดี๋ยวมองหาดูละเอียดละเอียดก่อนนะแกเอ้ย ผ่านไปหลายดอกเต็ม ว่าจังได้ อยู่แน่ เปิดดอกยังไงว้าวนี่นี่นี่ เปิดว่ะ โอ้ย เสียดายเนี่ย โอ้ น้องน้องอันนี้เป็นเชื้อเห็ดแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
มอบ
ได้ได้ได้มันไอ้ อันนั้นซื้อ
หมอเป็นเชื้อเห็ดแล้วนี่ มาให้เกิดปีหน้าซะเขาจังให้เขามาเก็บอีก นี่ นี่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 ดอกนี้กับได้คือเก่าเห็นว่ากระได นี่เต็มตาครับ ของแท้